สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับเรื่องราวที่ท่านต้องเก็บไปคิด เวรกรรมนั้นมีจริง และมันติดตามเรายิ่งกว่าเงา วันนี้ผมจะนำเรื่องของกรรมตามทันคนเนรคุณ มาถ่ายทอดให้ท่านได้ฟัง ขอให้ท่านเปิดใจและรับฟังด้วยสติ เพราะเรื่องนี้มิใช่เพียงนิทาน แต่คือความจริงที่เจ็บปวด
ณ บ้านนอกแห่งหนึ่งที่เงียบสงบ มีครอบครัวชาวนาผู้ยากจน พ่อเมฆและแม่นวล สองสามีภรรยาที่รักลูกยิ่งกว่าชีวิต พวกเขามีลูกชายเพียงคนเดียวชื่อสน แม้จะขัดสน แต่ก็เลี้ยงดูสนอย่างดีที่สุดเท่าที่คนจนจะทำได้ ความรักของพ่อแม่นั้นบริสุทธิ์ยิ่งกว่าน้ำค้างบนยอดหญ้า
แต่สนนั้นเมื่อเติบโตขึ้น กลับมีจิตใจที่คับแคบ เขาไม่เคยเห็นความสำคัญของหยาดเหงื่อที่พ่อแม่ต้องทนลำบาก สนใฝ่ฝันถึงความมั่งคั่ง หลงระเริงกับแสงสีในเมือง เขาอับอายในความยากจนของบิดามารดา และมองพวกเขาเป็นเพียงภาระที่ถ่วงความก้าวหน้าในชีวิตอันฟุ้งเฟ้อของเขา
เมื่อได้โอกาส สนก็ตัดสินใจหอบผ้าหอบผ่อนเข้ากลุ่มทันที โดยไม่เหลียวแลหรือร่ำลาพ่อแม่ด้วยความจริงใจแม้แต่น้อย เขาสัญญาลมๆแล้งๆว่าจะกลับมาดูแล แต่ในใจของเขานั้น มีแต่ความปรารถนาที่จะตัดขาดจากชีวิตในชนบทอันแสนอัปยศนี้ให้สิ้น
ด้วยความขยันแกมโกง สนสร้างเนื้อสร้างตัวได้อย่างรวดเร็ว เขามีธุรกิจใหญ่โต มีบ้านหลังงามดุจคฤหาสน์ มีภรรยาที่สวยงามและเย่อหยิ่ง ชื่อว่านางบุปผา ชีวิตของเขาสุขสบาย จนลืมไปแล้วว่าความลำบากยากแค้นที่เคยมีนั้นเป็นอย่างไร
แต่ทว่ากาลเวลาไม่เคยปราณีใคร พ่อเมฆและแม่นวลเริ่มแก่ชราลง ร่างกายเริ่มอ่อนแอและเจ็บป่วย พวกเขาได้เขียนจดหมายฉบับหนึ่ง ส่งถึงลูกชายที่หายไปราวกับสายลม ขอให้เขากลับมาเยี่ยมเยียนและดูแลบ้างตามสมควรแก่บุตร จดหมายฉบับนั้นถูกส่งมาถึงสน ในขณะที่เขากำลังปรนนิบัติภรรยาอยู่ในสวนดอกไม้ สนอ่านมันอย่างรวดเร็ว สีหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นบึ้งตึงด้วยความรำคาญใจ แทนที่จะสำนึกในบุญคุณ เขากลับมองว่าจดหมายนี้คือสัญญาณของปัญหาที่เขาไม่อยากเจอ
นางบุปผา ภรรยาผู้เย็นชาของสน ยิ่งยุยงให้สามีของตนใจแข็ง พวกคนจนเหล่านั้นจะมาสูบเลือดสูบเนื้อของเรา อย่าได้ให้พวกเขาเหยียบเข้ามาในบ้านนี้เด็ดขาด เดี๋ยวจะทำให้ชื่อเสียงเราเสียหาย
คำพูดเหล่านี้ ยิ่งทำให้สนปิดประตูใจสนิท เมื่อรอคอยคำตอบจากลูกชายอย่างสิ้นหวัง และความเจ็บป่วยก็รุมเร้าหนักขึ้น พ่อเมฆและแม่นวลจึงตัดสินใจออกเดินทางสู่เมืองหลวงด้วยตนเอง พวกเขาหวังเพียงแค่ได้เห็นหน้าลูกชายสักครั้ง ก่อนที่ชีวิตจะดับสลาย
ในที่สุด พวกเขาก็มาถึงคฤหาสน์หลังงามของสน แต่ภาพที่สะท้อนในบานประตูเหล็กนั้น ช่างน่าเวทนาเหลือเกิน เสื้อผ้าที่เปื้อนฝุ่น ร่างกายที่ผอมแห้ง ดูไม่ต่างอะไรจากขอทานที่มาเคาะประตูขอความเมตตา
สนถูกเรียกออกมา เขาเห็นบิดามารดาในสภาพที่น่าสังเวช ก็เกิดความอับอายจนเลือดขึ้นหน้า เขาไม่ยอมให้พวกท่านเข้ามาในบ้านแม้แต่วินาทีเดียว เกรงว่าแขกเหรื่อและเพื่อนบ้านจะเห็นความต่ำต้อยของเขา สนยื่นธนบัตรเล็กน้อยให้ท่านทั้งสอง และพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่า เอาเงินไปซะ แล้วอย่ากลับมาที่นี่อีก ที่นี่ไม่ใช่ที่ของพวกท่าน โปรดจำไว้ว่าเราไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันแล้ว ถ้อยคำเหล่านี้ บาดลึกในหัวใจของคนเป็นพ่อแม่ยิ่งกว่าคมมีด
พ่อเมฆและแม่นวลรับเงินมาอย่างสั่นเทา แม้ใจจะแหลกสลาย แต่ก่อนที่พวกเขาจะหันหลังเดินจากไป แม่นวลได้เอ่ยคำสุดท้ายที่ทำให้ผู้ฟังทุกคนต้องขนหัวลุก ลูก จงโชคดีนะ ถึงแม้ลูกจะใจดำ แต่แม่ก็ยังรักและอวยพรให้ลูกเสมอ
เวรกรรมเริ่มตามสนทันในวันรุ่งขึ้น ธุรกิจที่เคยรุ่งเรืองกลับเริ่มมีปัญหาอย่างไม่มีเหตุผล ลูกค้าประจำยกเลิกสัญญา การลงทุนที่เคยสร้างกำไร กลับขาดทุนยับเยินอย่างกระทันหัน สนเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่างที่มองไม่เห็นด้วยตา
คืนนั้นมีพายุใหญ่โหมกระหน่ำอย่างบ้าคลั่ง โกดังสินค้ามูลค่านับล้านที่สนเพิ่งสร้างเสร็จ กลับถูกฟ้าผ่าและพังทลายลงมาต่อหน้าต่อตาของเขา ราวกับว่าธรรมชาติกำลังพิโรธและลงทัณฑ์คนบาปด้วยตัวเอง
ความวุ่นวายไม่ได้เกิดขึ้นแค่ภายนอก บ้านที่เคยอบอุ่นกลับเต็มไปด้วยความบาดหมาง สนและนางบุปผาเริ่มทะเลาะกันอย่างรุนแรงทุกวัน เสียงกรีดร้องดังระงมไปทั่วคฤหาสน์ พวกเขาสาดความเกลียดชังใส่กันอย่างไม่มีที่สิ้นสุด
ยิ่งไปกว่านั้น สุขภาพของสนก็เริ่มทรุดลงอย่างรวดเร็ว เขาล้มป่วยด้วยโรคร้ายที่หาสาเหตุไม่เจอ แพทย์ต่างส่ายหน้าด้วยความจนปัญญา
สนเริ่มเห็นภาพหลอน เขารู้สึกเหมือนมีสายตาของบิดามารดาจ้องมองเขาด้วยความเศร้าสร้อยตลอดเวลา
ในที่สุด สนก็ล้มละลาย บ้านถูกยึด ทรัพย์สินหายวับไปกับตา ภรรยาของเขาทิ้งเขาไปพร้อมกับสมบัติชิ้นสุดท้าย เขากลายเป็นคนจรจัด สิ้นหวังและไม่มีใครเหลียวแล หนำซ้ำความเนรคุณที่เคยทำไว้ยังตามหลอกหลอนเขาไม่ห่าง
สนตัดสินใจเดินทางกลับไปยังบ้านเกิด เพื่อหวังจะได้พบพ่อแม่ แต่สิ่งที่เขาพบคือบ้านไม้หลังเก่าที่ผุพัง ว่างเปล่าและเงียบงัน เขารู้ทันทีว่าพ่อแม่ของเขาได้จากโลกนี้ไปแล้ว เหลือเพียงความว่างเปล่าและความผิดบาปที่กัดกินหัวใจเขาตลอดไป
ท่านผู้ฟังที่รัก นี่คือเรื่องราวของนายสน และบทลงโทษจากความเนรคุณ โปรดจำไว้ว่า บุญคุณของบิดามารดานั้นยิ่งใหญ่ประเสริฐ เราอาจหลีกหนีตำรวจได้ อาจหนีเจ้าหนี้ได้ แต่ไม่มีใครหนีเวรกรรมที่เกิดจากการทำร้ายจิตใจพ่อแม่ได้ผล จงรักและดูแลท่านเสียตั้งแต่วันนี้ ก่อนที่ความสูญเสียจะมาถึง แล้วจะมานั่งเสียใจเมื่อสายเกินแก้